วันนี้พี่หนิงจะตอบคำถามน้องวิชยพงศ์นะครับ หนูถามพี่หนิงว่า โลกนิพพานเป็นยังไงครับ อยากลองไปโลกใบใหม่ดู โอเค น้องบอกว่า หนู โลกของนิพพานเนี่ย คนมักจะให้คำจำกัดความไปตามทฤษฎี คนไหนอ่านมาก ก็จะตอบไปตามตำราที่เขาอ่าน คนไหนที่ เคยไป แล้วเขาเนี่ยมาบอกให้เราฟัง เอาตรงนี้จะดีกว่าไหม นะครับ ผู้ที่เคยไปแล้วมาบอกให้เราฟังก็คือพระอรหันต์ครับ พระอรหันต์ นั้นเราจะฟังใครดี จะฟังคนที่ยังไม่บรรลุธรรมหรือใคร หรือจะเป็นพระอรหันต์มาดูนะครับ พี่หนิงไม่รู้ พี่หนิงรู้เพียงแค่โลกมนุษย์หรือสวรรค์อะไรพวกนี้พี่รู้ แต่ว่านิพพานไม่เคยไป ลองฟังดูแล้วกัน นิพพาน เขตนิพพาน เป็นเขตที่ มีความสงบ และมีความ สุขสันติ สงบและสุขสันติ นะครับ หรือสั้นๆ สงบสันติก็ได้ ไม่มีการไป ไม่มีการมา ไม่มีการเกิด ไม่มีการตาย มีก็เหมือนไม่มี ไม่มีก็เหมือนมี เราเห็นไหมครับว่ามัน อย่าไปค้นหาตรงนี้ แต่ที่หนูถามมาถูกต้อง พี่หนิงก็จะบอกหลักๆว่า เขตพระนิพพานนั้น ไม่มีการไปการมานะครับ มันไม่มีการสร้างเหตุใดๆทั้งสิ้น มันสงบ สันติ นะ ดังนั้นคนที่เขาชอบเถียงกันในเน็ต หนูไม่ต้องมาถามพี่หนิงดีกว่า นะครับ แล้วมีคำถามที่หนูถามอีกนะว่า อยากลองไปดูใช่ไหม หนูปฏิบัติไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพี่หนิงจะแนะนำไปเรื่อยๆ พา มากับคุณแม่นะ มาฟังธรรมกับพี่ อันนี้หนูถามพี่หนิงว่า เดี๋ยวเอาเรื่องของนิพพานเนี่ย เอาสั้นๆเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะครับ ก็จะไปตัวไหนที่จะเสริมได้บ้าง ก็จะเสริมตรงนี้แล้วกันว่า ท่านที่อยู่นิพพาน ก็คือ พระ อรหันต์ขึ้นไป นะครับ ท่านสื่อสารกับ มนุษย์อย่างเราได้ไหม คำตอบคือได้ครับ คำตอบได้ แต่ ท่านหลุดพ้นไปแล้วนะ การที่ท่านจะมาสื่อสารจะต้องมีเหตุผลนัยยะสำคัญอย่างยิ่งยวด ต้องมีเหตุผลสำคัญอย่างยิ่งยวด สำคัญมาก การคำว่าสำคัญนี้ มันมีได้หลายอย่าง แต่เอาในกรณีที่เบาที่สุด เป็นกรณีที่มีการสงเคราะห์คนคนหนึ่ง ซึ่งท่านที่เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์เนี่ยเอาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ในนิทานนะครับ วันนั้นเนี่ยได้ไป พบพี่กับอาจารย์นนท์ ได้ไปเจอกับลูกศิษย์ แล้วลูกศิษย์ท่านนี้ ก็เกิดความทุกข์ เขายังไม่ตอบอะไรเขายังไม่พูดอะไร แต่อาจารย์นนท์เนี่ยก็พูดขึ้นมาก่อน3ข้อ ว่าต่อไปนี้ให้คุณระวังแล้วเขายังไม่พูดอะไรเลยนะเขาบอกว่า1เรื่องของบริวาร บริวารจะลักขโมยของในร้านของเขา จริงๆเขาบอกเลยบอกว่า ขโมยแหละ2เรื่องของการสูญเสีย สัตว์ ที่ตนเองรัก เนี่ยคือเรื่องนึงที่เรื่องที่3จำไม่ได้ แต่เนี่ยอาจารย์นนท์พูดถึงคนคนนี้อย่างนี้และในขณะที่พูดนั้น แกนิ่งไป เหมือนแกกำลังฟังอะไรบางอย่าง ภายหลังอาจารย์นนท์บอกว่า มีพระองค์หนึ่ง นะครับมีพระเป็นพระอรหันต์องค์ดังมากในประเทศไทยท่านมาปรากฏ ซ้อนอยู่แต่อยู่เหนือสูงขึ้นมาหน่อย ซ้อนอยู่ท่านบอกว่าอย่าทิ้งเด็กคนนี้นะเมตตามันหน่อยท่านใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะเมตตามันหน่อยมันเป็นเด็กดีเพียงแต่ว่ามันจะมีปากอะไรพูดไม่ดีบ้างแต่มันเป็นคนดีนะให้ช่วยสงเคราะห์หน่อยเนี่ยคือเบาที่สุดที่ท่านเมตตามากลงมา แนะนำเรานะครับโอเคครับประมาณนี้